ขายไข่ไก่ลงทุนเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ จริงๆค่าไข่คละก็อยู่ที่ประมาณไม่เกินฟองละสามบาท ลงทุนเริ่มต้นส่วนใหญ่ฟาร์มก็จะให้รับขั้นต่ำที่หนึ่งร้อยแผง ก็คือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือว่า เก้าพัน บาทเป็นค่าไข่นะครับ ที่เหลือก็อาจจะเป็นค่าแผงอีกนิดนิดหน่อยนะครับ ลงทุนก็คงไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ส่วนที่เหลืออาจจะเป็นค่าสถานที่ค่าน้ำมันค่ารถค่าการจัดการอีกเล็กน้อยนะครับ ผมว่าเต็มที่ก็คงไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ ขายไข่ไก่เนี่ยลงทุนไม่มากนะครับ แต่สามารถกำไรแน่นอนนะครับหรือถ้าเราจะลงทุนน้อยๆกว่านั้น อาจจะรับมาทีละ สี่สิบห้าสิบ แผง ซึ่งราคาก็ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทอยู่แล้วครับ อาจจะ สี่ห้าพัน นะครับ แล้วก็ขายให้หมด ลองตลาดปูตลาดไปก่อน สุดท้ายแล้วเนี่ยเรามีตลาดกว้างๆเนี่ยเราก็สามารถลงทุน สองหมื่น สามหมื่น ได้นะครับ แต่ยังไงลงทุนก็ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท แต่ที่พิเศษก็คือขายไข่ไก่เนี่ยเริ่มต้นจากทุนน้อยๆ แต่สามารถรวยหลักล้านได้นะครับจริงก็มีเรื่องของตำนานผู้ค้าไข่ไก่นะครับที่เริ่มจากขายเพียงละ สองสาม แผงนะครับ ที่แยกไฟแดงสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็สามารถขยายกิจการเติบโตเป็นฟาร์มขนาดใหญ่ มีอิทธิพลทางด้านราคาไข่ไก่ในย่านกรุงเทพมาแล้วนะครับ ขายไข่ไก่รวยหลักล้านได้แค่คิดลงมือทำปรับปรุงสำเร็จบวกการตลาดเข้าไปนิดนึงนะครับ วันนี้ผมไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe คลิปใหม่ๆออกมาคุณจะได้ไม่พลาด ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่คิงเอก ขอให้ผู้ค้าไข่ไก่รวยหลักล้านครับคิงเอกยินดีครับ